มีท่านผู้บริหารทุกระดับแล้วก็พวกเรานิติวิทยาศาสตร์ด้วย เอาพวกเราพร้อมไหมครับ เราพร้อมไหมครับพร้อม ไม่ไหวนะฮะไม่ไหวนะครับนะคือในวันนี้เราต้องเรียนตรงๆนะว่ามันเป็นโลกการแข่งขันนะ แต่ไม่เราต้องแข่งขันกับปัญหาวิกฤตต่างๆเนาะ ถ้าเราไม่พร้อมปัญหามันเล่นเราแน่รัฐบาลไม่พร้อมน้ำก็มาอย่างเงี้ยเนาะ นะ ตกลงพร้อมไหมครับ ดีขึ้นครับดีขึ้นครับขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณฮะเห็นเมื่อกี้พร้อมอย่างเงี้ย เอาพร้อมแล้วยืนเลยครับยืนเลยครับยืน ขวาหัน สองมือจับบ่าข้างหน้าช่วยนวดให้มีความสุขด้วย นวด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 มีความสุขด้วย นวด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  นี่สังเกตนิดนึงถอยหลังมาหน่อยจะได้ช่วยเหลือกันได้ ทำอะไรอย่าขาดขั้นตอนขาดวงจร นวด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  หัวไหล่ต้นคอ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  โอ้ดีมากกลับหลังหัน เออ เออ เออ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  เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง ผ่านผ่านผ่าน แสดงว่าเป็นคนมีพื้นฐาน EQ ที่ดี เอาเรื่องจริงนะ บางคนอาจารย์บอก อ่ะขวาหันสองมือจับข้างหน้านวดดิ บางคนบีบคอเลย แกล้ง แกล้งนะพื้นฐานจิตใจไม่ดีนะพื้นฐานจิตใจไม่ดี นะ วันนี้คงไม่มีการบรรยายนะ เพราะชีวิตจริงอยู่เหนือคำบรรยาย คือผู้พูดสอนคนรู้เยอะแล้วแต่ไม่มีใครทำอะไร นะ เติ้งเสี่ยวผิงก็บอกว่าการพูดอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ทำให้เมืองจีนดีขึ้นหรอก ในหลวงตรัสว่าโภคะมิได้มาจากความคิดจริงป่ะ หรือคำพูด นี่ไม่ได้นินทานะอาจารย์สอนตำรวจเนี่ย เขาเขียนไปนานแล้วเขาพูดไปนานแล้วผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อยู่ที่ไหนประชาชนอุ่นใจที่นั่น แล้วถามว่าเวลาคุณขับรถตำรวจเดินมาหานี่อุ่นใจไหม สวยแล้วกูมึงงานนี้จริงป่ะ ไม่ใช่ ช่วงอาจารย์ไปทำ re-engineering นะองค์กรใหญ่ๆเนี่ย โอ้โหช่วงนั้น20 ปีนะ ปรับโครงสร้างองค์กร หัวข้อขึ้นเป็นหนึ่งเชิงธุรกิจ หัวข้อดีไหม กลางคืนผู้บริหารไปกันเต็มเลย กินเหล้ากับเล่นไพ่ทั้งคืนเลย เช้าเดินเมามันมาเลยเป็นหนึ่งเชิงธุรกิจเป็นหนึ่งมันจะเป็นได้ยังไงอ่ะพูดจริงป่ะ อันนี้แสดงถึง EQ นะฮะ แสดงว่าคุณเวลาคุณพูดคุณไม่มีสัจจะ คุณไม่มองที่เป้าหมายถูกต้องไหมครับ คุณทำตามใจตัวเองเหมือนคุณขับรถจะเปลี่ยนเลนตามใจตัวเองอยู่เรื่อยเดี๋ยวไปเลนนู่นเลนนี้เลนนู่นเลนนี้ ใครปาดเลยก็จริงก็ละอันตรายไหม ดีมากพูดไทยได้พูดเลยนะครับ ท่านวันนี้ไม่มีการสอนนะเรื่องจริงแล้วเนี่ย แม้แต่สตีฟ จ็อบส์เองก็ยังบอกเลย stay hungry stay foolish และคนเนี่ยสอนไม่ได้หรอก สังเกตไหม หัวหน้าพูดอะไรก็ตามลูกน้องมันจะทำอย่างที่มันอยากจะทำนั่นแหละพูดจริงป่ะ พ่อแม่พูดอะไรก็ได้ <laughs> พูดไปดิแต่ถ้าจะทำอย่างเงี้ยมีอะไรเปล่า เรื่องจริง องค์กรออกนโยบายอะไรมาก็ตามนะครับ เชื่อไหมไม่มีใครทำหรอกจริงป่ะเดี๋ยวก็เปลี่ยนนโยบายใหม่นโยบายใหม่ยิ่งผู้บริหารจะฮอตวันละ3เวลาเปลี่ยนอยู่เรื่อยจริงป่ะ อันนี้ก็แหกโค้งอยู่เรื่อยจริงป่ะเพราะอะไรเพราะมาตรฐาน EQ มันต่ำ นะ เขามีการสำรวจนะ สำนักงานอะไรพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานของฝ่ายการเงินการธนาคาร ไปทำวิจัยที่แบงก์ชาติแบงก์ชาติคนที่เก่งมากเขาเขียนไว้เลยเก่งมาก แต่ EQ ต่ำ เพราะคนแบงก์ชาติอิจฉาริษยานินทาเก่ง แถวๆนี้ก็มีนะ เก่งแต่ งานการไม่ทำหรอกเรื่องเล่าฉานคืองานของเรา พอไม่จ่อปากเอาละออกทีวีเอาละพวกนี้ EQ ต่ำเข้าใจไหม ไม่รู้ได้ไงก็วิจัยไว้อะ ไม่รู้ที่นี่ยังไม่รู้อะมันน่าจะเหมือนกันในประเทศไทยด้วยกันนะ ไม่งั้นประเทศไทยน่าจะดีกว่านี้นะ หรืออย่างหมอเสริมอย่างไหม เรียนเก่งไหม พอ EQ มันโอ้โหคุมไม่ได้ขึ้นมา ฆ่าแฟนน่ะพูดจริงป่ะ อ่ะ ดู EQ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม และวันนี้ก็ทำให้โลกได้มีภาพที่น่าจดจำขึ้นอีกครั้ง กับน้ำใจครั้งประวัติศาสตร์ของพี่น้องชาวไทยและคนบันเทิงชาวไทย ที่ไหลรวมตัวกันยิ่งใหญ่ แรงยิ่งกว่าคลื่นลูกไหนๆ และไหลไปในจุดหมายปลายทางเดียวกัน นั่นก็คือเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ค่ะ
3 2 1เปิดการขายเสื้อค่ะ
น้ำใจของคนไทยหลั่งไหลมหาศาลมา
อันนี้ก็ EQ นะ และนี่ก็ EQ
จากกรณีคลิปวิดีโอข้าราชการ C7 สังกัดกรมศุลกากรใช้มือตบเข้าที่บริเวณใบหูทั้งสองข้างของเจ้าหน้าที่สนามบิน หลังจากที่เจ้าหน้าที่ชายรายหนึ่งขออนุญาตให้ใช้อุปกรณ์สแกนวัตถุแปลกปลอมตรวจค้นตามหน้าที่ แต่ว่าชายคนดังกล่าวไม่ยินยอมครับนายสมชายพูลสวัสดิ์อธิบดีกรมศุลกากรเปิดเผยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียภาพลักษณ์ขององค์กรจึงมีคำสั่งลงวันที่ 11 มกราคมยกย้ายเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวที่ปรากฏในคลิปก็คือนายสมบัติชาติชัยวัยวิทย์อายุ 55 ปีข้าราชการ C7 สังกัดสำนักงานศุลกากรตรวจของผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิให้มาประจำการที่กรมศุลกากรพร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยให้รายงานความคืบหน้าและสรุปผลภายใน 30 วันซึ่งเป็นการดำเนินการตามระเบียบข้าราชการพลเรือนและหากพบว่ามีมูลความ
เขาจะบอกว่า EQ เนี่ย มีผลต่อ ความสำเร็จของมนุษย์เนี่ยถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนกับเราไอ้น้ำแข็งอะน้ำแข็งนะมันลอยน้ำมันมีอยู่ใต้น้ำกับบนน้ำนะที่ไหนเยอะกว่า ใช่เก่งมาก นี่ถือว่า EQ สูง เอาจริงพอบางคนพออาจารย์ไปถามอะ ทำไมต้องยุ่งฉันล่ะ เรื่องจริงนะ พวกนี้แตะไม่ได้นะ ทำอะไรด้วยก็ไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นเงี้ยเป็นมานานแล้วด้วย เขาเรียกอีโก้เยอะไงตัวตนสูงไง แบบนี้ไม่ได้นะ เวลาคุณออกมาสังคมเนี่ยตัวตนต้องไม่มีแล้วคุณต้องรับทุกอย่างให้ได้จริงป่ะ pressure มันเยอะการเปลี่ยนแปลงมันเยอะถูกต้องไหมครับ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นคุณต้อง control ตัวเองให้ได้ นะ ฉะนั้น EQ ก็เกิดจาก motion make emotion emotion make motion อะไรก็ตามที่มันมากระทบเนี่ยรูปรสกลิ่นเสียงกระทบเราเนี่ยมีผลต่อจิตใจไหมครับ มีไหมครับ ช่วยกันหน่อยนะ ถ้าอยู่ด้วยกันไม่คิดจะช่วยก็ EQ ต่ำนะ เรื่องจริง คนจะมีอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งชอบคอยดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีนโยบายอะไรใครจะทำอะไรใครจะพูดอะไรก็ฉันรู้ฉันเห็นฉันรู้อยู่มานานกูรู้กูรู้ แต่กูไม่ทำอะไรเลยนะ เรื่องจริง ประเภทที่สองชอบทำให้อะไรมันเกิดขึ้น อยากช่วยเรื่องนู้นอยากช่วยแผนกนู้นอยากช่วยแผนกนี้อยากทำให้องค์กรดีขึ้นอยากให้เพื่อนดีขึ้นลูกน้องดีขึ้นหัวหน้าดีขึ้นเฮ้ยตอนนี้มันมีนโยบายอะไร และผลักดันยังไงที่จะสำเร็จ ไม่ใช่ไม่ต้องห่วง นโยบายอะไรมาก็ตาม <laughs> ที่นี่คือแดนสนธยา สงบนิ่งตรงนี้แน่นอนอย่างนี้ทุกครั้งนะ แล้วมีอะไรช่วยๆกันนะอย่าทำตัวดูดี นะพวก high profile low performance นะ ที่จะเป็นพวกหาดใหญ่นะอย่างเงี้ยราคาตึงเลยเพราะอะไรไหม คนหาดใหญ่นะครับใส่สูทผูกไทขับเบนซ์ไปกู้เงินคนสงขลา คนสงขลานั่งรถเมล์คุณก็ด่าพุ่งกระสุนมาเก็บดอกเบี้ยคนหาดใหญ่ เรื่องจริงเดี๋ยวนี้คนทำตัวดูดีเยอะนะ ทำตัวดีเยอะแต่งานไม่ทำนะ เข้าใจไหมเราปล่อยให้คนไร้ความสามารถลอยนวลเยอะมากในองค์กร แต่กินเงินเต็มๆเลยนะ อันตราย ฉะนั้น EQ ก็คือการปรับตัวเรา นะ ให้รู้เท่าทันโลกรู้ทันสิ่งที่มันเกิดขึ้น